เหมือนเวลาเราดูตามหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ดูอะไรเงี้ยที่มันจะมีประตูลับอ่ะ
เออ
นี่ค่ะ
นี
คือแบ่บเด็กๆก็เปิดเองได้เลยนะแรงด้วยนะ
เป็น feel ของแฮร์รี่
ขึ้นไปยิง แข็งแรงด้วยนะเนี่ย
ตอน
จริงๆ หนูนอนได้เลยอ่ะ
เก็บเก็บเข้ามา
โอ้ไม่เอากลัวไม่เอากลัวเด้อ
ลง
อี พี นี้นะคะก็คืออัปเดตห้องนอนเมตาวันนี้ก็เฟอร์เมตามาส่งแล้ว เราใช้บริการของเฟอร์แอคนะคะ ไปดูข้างบนห้องกันปะ เต้นมากทุกคนตอนนี้นะคะ เสร็จแค่ครึ่งเดียวกำลังทำอยู่ครึ่งหนึ่งอันนี้คนคุมงาน <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ตรงนี้จะเป็นเตียง จะเป็นเตียงเมตานะคะ แล้วก็เก็บของได้เยอะมาก เดี๋ยวจะมารีวิวฟังก์ชันตอนเสร็จอีกทีหนึ่ง แล้วก็นี้เป็นโต๊ะโต๊ะนั่ง แล้วก็มีเก้าอี้ เอ่อ เป็นโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ เอาไว้แบบว่าเผื่อเมตาทำการบ้าน นี่คือทำเผื่อตอนโตเลยนะ ประมาณสักสิบปีอะไรเงี้ยแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้วก็เป็นตู้เก็บของ นี่อันนี้เปิดได้ด้วย ตรงบานพับเขาใช้ของฮาฟาเล่นะคะ อันนี้ถือว่างานเรียบร้อยเลยเนาะ
อืมไม่มีฝุ่น
คือเขามาตั้งแต่ตอนเช้าใช่ไหม
เนี่ยครึ่งวันเอง
อันนี้ทำไปครึ่งวัน
ไม่ถึงครึ่งวันอะมาสิบเอ็ดโมงประมาณเนี้ยอืม
มาประมาณสิบเอ็ดโมง แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมง เกือบบ่ายสอง บ่ายโมงสี่สิบนะคะ ก็ได้ประมาณแถบหนึ่งแหละ แล้วก็เก็บงานไปด้วย คือฝุ่นน้อยมากเลยนะ เนี่ย คือเขามีผ้าปูรอง เผื่อใครแบบว่าที่บ้านเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แล้วอยากจะต่อเติม อยากจะ built-in ห้องนี้อะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาเก็บงานเก็บฝุ่นอะไรเงี้ยดีมาก เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะ ตื่นเต้นมากเลย มาอัปเดต built-in ห้องเมตากันว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ บอกเลยว่าลูกเล่นเยอะมาก ก่อนจะเข้าห้องขอประตูก่อน ก็ก็ก็
มาเลย นี่ห้องเมตาเสร็จแล้ว
มาแล้ว นี่ค่ะ
ชอบมากอันนี้คือ
โซนแรกคือเป็นโซน
โซนนั่งโซน
ห้อง ห้องรับแขกมินิ
อันนี้คือแบบเข้ามาคือสามารถเทคนั่งเก้าอี้ได้เลย
นี่ อันนี้เป็นโซนแบบห้องรับแขกเล่นๆ
ก็ ปิดปิดประตูปิดประตูก็จะเจอกับตู้เก็บของ ของเมตานะครับ อันนี้ก็จะแบบไว้เก็บของเล่น
คือช่องเยอะมากเลยเนี่ยเปิด
ซึ่งใช้งานได้จริงนะ การมีลูกเล็กเนี่ยเรารู้เลยว่าของลูกก็จะเยอะมาก
บานพับนะทุกตัวคือเป็นของฮาฟาเล่หมดเลยนะคะ
soft close
เป็น soft close ของฮาฟาเล่
อ้าวคุณแม่ครับแล้วอย่างนี้เมตาจะนั่งมีโต๊ะไหมมีโต๊ะไหมห้องโล่งๆไม่มีโต๊ะเลย
มีมีโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำหนังสือเอ้ยโต๊ะทำการบ้าน
เฮ้ยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่ไงอันนี้
อันนี้นะโต๊ะ
ใช่เดี๋ยวลองเปิดมานี่
โต๊ะยังไง
นี่ค่ะคือแบ่บเด็กๆก็เปิดเองได้เลยนะ
นี
เพราะว่ามันไม่
อืม
มันไม่ได้แบบว่าแข็งอ่ะ
แต่
มันเป็นบานพับแบบอย่างดี
ก็กดกดตรงนี้มันก็จะล็อก
ใช่แต่ถ้าตอนคืนอยากจะเปิดไฟก็คือ
แน่นมาก
นี่เลยค่ะ เป็นเซ็นเซอร์ นั่งทำการบ้านได้
อันนี้ก็เป็นไฟนะตัวนี้ก็มีไฟเหมือนกันสวยมาก
แล้วก็หรี่ได้นี่ นี่อันนี้หลี เนี่ยน้องก็จะหลีเองได้
อืม
ชอบมากเลยอันเนี้ย นี่มาแล้ว
อ่าอันนี้แล้วก็ปิดปิดก็คือเซ็นเซอร์กลับไป
อันนี้ก็คือเก็บของได้ด้วยพวกอุปกรณ์ทำกันบ้าน
อืม อันเนี้ยพี่ชอบมากเลยนะเพราะตอนที่ทักไปอ่ะเขาจะมีดีไซเนอร์มาเป็นแอดมินดูแลแล้วก็วางแผนคือคือวันที่เห็นเห็นเห็นห้องเนี้ยเนาะจากคลิปของเสือร้องไห้ก็ขับไปที่บริษัทเลยแล้วก็ไปมาจำเลยแล้วก็จองคิวเขา
อืม เขาจะมีดีไซเนอร์ของเขาให้นะคะ
อืม
แล้วเราก็คุยกับดีไซเนอร์เขาได้เลยกว่าจะได้แปลนเนี้ยคือบอกเลยว่า
อืม อืม
โอ้โหหลายเราแก้ไปหลายรอบมากเลยเนาะ
หลายว่าซึ่งเขาก็ใจเย็นนะเพราะเออเราเรามีความต้องการว่าให้เราเราห้องเนี้ยเราไว้สำหรับเด็กนะลูกเล็กนะต้องการความมนนู่นนี่นั่นเงี้ยคือเขาใส่ให้หมดเลยนะ
ใช่ อืม มน
ว่า
แล้วจริงๆตอนแรกมาตรงเนี้ยเป็นเหลี่ยมเขาก็เอากลับไปแก้ให้ใหม่
เออไม่อยากให้มีมุม ใช่มันจะเป็นเหลี่ยม
อันเนี้ย
ใช่ก็ทำให้เป็นมนห้อง
คือเราอยากได้ให้ทุกอย่างเป็นมนหมดเลยห้องเนี้ย จะไม่มีเหลี่ยมเลย
คือลดอันตราย <coughs> เท่าที่จะทำได้
อืม นั่งเล่นได้ นั่งกินข้าวได้นะคะ แล้วตรงนี้มีลูกเล่นด้วยนะ ตรงเตียงตรงเนี้ย คือชั้นเก็บของ เนี่ย ช่องเก็บของคือไม่ได้เห็นแค่นี้ ไม่ได้มีแค่นี้นะ ยืดมาอย่างนี้ได้เลยทุกคน คือใหญ่มาก
อันเนี้ยสะใจมากคือ
เนี่ย สองอัน
คือวันที่เรารู้ว่า
นี่
เมตาของเล่นเยอะคือตอนแรกก็คุยกันว่าจะไม่ซื้อนะแต่สุดท้ายเราก็อดใจไม่ได้ที่จะซื้อของเล่นให้ลูกเงี้ย
อืม แข็งแรงด้วยนะ ขึ้นไปยืน แข็งแรงด้วยนะเนี่ย
ตอนเก็บ
จริงๆหนูนอนได้เลยอ่ะ
เก็บเก็บเข้ามา
ไม่ใช่ โอ้ไม่เอากลัวไม่เอากลัวเธอ
ลูกลงมาลงมา ไม่มีอะไรเขาไม่
เธอใส่ฉันจริงอ่ะเธออ่ะเป็นแผนการของเธอใช่ไหม
ว่ามันเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ไม่ได้เก็บของเล่นลูกไง
ฮะ แผนงานของเธอแน่ๆเลยเธอเนาะเมื่อกี้
นี่ก็
เธอดังจริงอ่ะหัวใจเข้าไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็มีมีบันไดไว้สำหรับเมตาขึ้นขึ้นเตียงอันนี้ก็จะเป็นเตียงขนาดสามฟุตจริงๆถ้าเอา option ของของที่เนี่ยเขาก็จะมีอีกหลายแบบให้เลือกนะแต่ว่าของเราก็ไม่ไม่ได้ต้องการ
อืม
อะไรละก็เอาแบบนี้
ทุกคนแนะนำว่าลองไปดูที่โรงงานเขาเลยเขาจะมีตัวโชว์เยอะมาก
อืม มีแบบยกด้วยนะแบบกดรีโมทแล้วเตียงยกลอยเก็บเออเป็นลิฟต์อะไรเงี้ยหรือว่าเปิดเปิดซ่อนของซ่อนคนอะไรเงี้ยได้หมดเลย
เออ เตียงเป็นลิฟต์ด้วยนะ เออมีเตียงเป็นลิฟต์ แล้วก็ที่เราไปดูมันเหมือนมีเตียงที่เป็นแบบว่าโต๊ะทำงานข้างล่างเนาะ แล้วข้างบนก็เป็นเตียงสองชั้น
อืม อันนั้นก็ดีตอนแรกเป็น choice แต่ว่ามองว่าเอ้ยเราชอบแบบนี้มากกว่าเป็นคลีน
อืม แล้วก็มีแบบซ่อนเตียงได้ด้วย
อืม
ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็เป็นแบบว่า
นี่
มุมนั่งดูทีวี หรือว่าจะมาลองคาราโอเกะก็ได้
อ่าอันนี้เป็นตู้ทีวี
ใส่ทีวีได้ประมาณ ห้าสิบห้า นิ้วเลยเนี่ยทุกคนอันเนี้ย
อ่ะแล้วถ้ามีแบบคุณทวดมาหาเมตาจะนอนไหนล่ะคะนี้
นี่ค่ะ เปิดเลยค่ะ ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งของเรา
อันเนี้ยทำให้เราขับไปซื้อที่โรงงานเลยนะ
Watching
มันเป็นห้องลับ
คือเราสามารถเปิดแบบ เหมือนเวลาเราดูตามหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ดูอะไรเงี้ย ที่มันจะมีประตูลับอ่ะ
เออ
มันเป็นความฝันมากเลยเนาะ
นี่
แล้วเราก็อยากได้
นี่แล้วก็เปิดออกมาก็เป็นโค้งหมดเลยนะอันนี้ดึง
ผู้หญิงก็เปิดได้เนี่ย
ออกแรงนิดนึง
ดึงเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเลย
แต่ไม่อันตรายมันจะแบบไม่มีความน่ากลัวเลยของจริง
อ่ะปล่อยเลย เขาบอกให้ปล่อยได้เลย มันจะเป็นออโต้
มันก็จะ ลงมาขาเตียงก็จะลงมารับพอดี
อืม
ตรงนี้ก็จะได้เตียงสี่ฟุตอีกหนึ่งเตียง
แล้วก็มีที่ safety รัดรัดฟูกด้วยนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบว่าตกลงมาไหม
อืม อืม อืม
บางคนผู้ใหญ่ก็จะกลัวว่ามันจะตกลงมาไหมจะอันตรายไหมไม่เลยมี safety หมดเลยทุกตัว คือปลอดภัยมากแล้วก็บานพับใช้เป็นของฮาฟาเล่นะคะซึ่งฮาฟาเล่ก็รู้อยู่แล้วแหละเป็นแบรนด์แบบมาตรฐานอยู่แล้ว
ซึ่งดีมากนะ happy มากเลย พอเสร็จแล้วก็เก็บอันนี้เราไม่ต้องมานั่งเก็บเตียงอะไรเลยนะ
เก็บก็ง่าย
อันนี้ใช้เตียงได้ถึงแบบ สิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนนะ ถ้าแบบ ต้องการ ห้องก็จะกลับมาโล่งเหมือนเดิม ก็เป็นพื้นที่ปาร์ตี้ได้
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้ลูกเล่นบอลเล่นอะไรไปเต็มที่เลย
อืม ที่ที่ชอบสุดๆเลยก็คือเนี่ย พวกมุมโค้งเวลาวิ่ง พอทางมันเหลือแคบเนี่ย
อืม
ขนาดเราเป็น
ไหนเธอลองลองแบบว่าเป็นลูกดิสมมติเป็นลูกวิ่งออกจากห้องน้ำ
คือเราเป็นผู้ใหญ่อะเรายังชอบเอาแขนไปเกี่ยวกับกับตู้อะหรือว่าขอบเตียง
ขออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเอาวิ่งวิ่งเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูก
อ้ออย่างเงี้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจอไหม เอาขออีกทีหนึ่ง
พอแล้ว เนี่ยไม่เจ็บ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 
เอาคืนเอาคืน
เพราะว่ามัน
เมื่อกี้เธอจะ
เธอต้องต้องปล่อยฉันไป
เธอจะดันฉันเข้ามาในเตียง
เธอต้องปล่อยฉันไป
เธอจะดันฉันมาในเตียงฉันจะเอาคืน
เนี่ย นี่ก็ดีมาก เพราะว่าพอมันเป็นโค้งอ่ะรู้สึกปลอดภัยมากเนี่ยอย่างเงี้ย
มันเออมันโดนแล้วมันก็ไม่เจ็บอ่ะ
เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเดินไปแบบเตะขอบมุมมุมที่แบบ
ใช่
อย่างเงี้ยคือ ดีต่อเข่ามาก
ซึ่งอันเนี้ยเพิ่มไม้มาหนามากเลยนะไอเห็นไอมุมพวกเนี้ยเห็นเขาเอาชิ้นไม้มาเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยคือชิ้นที่เพิ่มมาหนามากแล้วเขาก็ไม่ได้คิดเพิ่มด้วยเนาะคือดีมากเลยแล้วเขาก็บริการต่อให้จนสุดเพดานเลยนะคะ
อ่า อืม ก็น่ารักมาก มันก็จะเป็นเหมือน built-in ละ มันก็จะเป็นเหมือน fit in แหละ
อืม
ทำมาจากโรงงาน
เป็น fit in เพราะทำมาจากโรงงานแล้วก็มาประกอบหน้างานใช้เวลาแค่สองวัน
อืม ฝุ่นน้อยมากเลยนะ เดี๋ยวจะมีแบบ research ให้ดูตอนเขามาทำงานทำไปเก็บไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ เขาทำปุ๊บแล้วเขาก็เหมือนเจาะน็อตตัวหนึ่งอะเอาเครื่องดูดฝุ่นเจาะเลยอะ
เออ
คือไม่เคยเห็นใครทำงานแบบเรียบร้อยขนาดนี้มาก่อน
เออแทบไม่มีฝุ่นเลย อันนี้คือเป็นเจ้าที่เราพอเราใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำงานดี ของเพื่อนก็ชมว่ามืออาชีพ มืออาชีพมาก
ใช่ อันนี้ก็คือเป็น ตู้เสื้อผ้ามีไฟด้านในนะคะเวลาเปิดมาอันนี้คือเอาขึ้นได้ด้วยนะเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวพี่เคนทำให้ดู
ๆอืม อันนี้ก็ก็มีก็มีไม้ที่แบบปรับระดับได้เผื่อเรา
เราปรับระดับได้เผื่อเราต้องการชั้นเพิ่ม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ได้แบบใช้เป็นไม้กิ๊กก๊อกนะ
นี่
ก็เป็นเป็นน็อตหัวน็อตแบบจริงจังเลยก็
แล้วก็หัวหน้าก็คือปรับระดับได้เองด้วยแล้วก็จะเก็บเก็บก็คือเอาลงมา
อย่างตอนนี้เมตาเด็กน้อยเราก็แขวนไว้ก่อน เดี๋ยวพอตอนเป็นโตเป็นผู้ใหญ่เป็นสาวๆหน่อยแล้วก็
อืม แล้วก็จะเก็บอันนี้
ค่อยเอาเสื้อยาวก็ค่อยเอาลง
ใช่
ก็ดี แล้วก็คุณแม่อันเนี้ยคุณแม่นำเสนอเลยคือตอนแรกนะเขาไม่ได้เป็นตู้แบบนี้นะ แต่ว่าพอเบส request ไปว่าเอ้ยลูกเราเป็นลูกสาวเนาะก็ต้องแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วก็ต้องทำไง
อืม ก็มีแสงธรรมชาติก่อนอันดับแรก
อืมก็ต้องไว้ริมหน้าต่าง
อันนี้แหละ ที่บอกว่าแก้เลยเอาเยอะมากเพราะว่าเฮ้ยโต๊ะเครื่องแป้งมันต้องอยู่กับหน้าต่างเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันแต่งหน้าไม่ได้แสงธรรมชาติไง
อ่า อ่า
แล้วเราก็เลยแบบอ่ะโต๊ะเครื่องแป้งคืออยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ
ไหนไหนกระจกล่ะคุณจะแต่งหน้ายังไง
นี่ไง แล้วก็เราก็ใส่เครื่องสำอางตรงนี้ได้ด้วยเป็นแสงธรรมชาติเลย
อืม
ฉันคิดว่าคุณลูกคงยังไม่ได้ใช้อ่ะคุณแม่คงใช้ก่อน
อืม อ่าโชว์ห้องลูก
ห้องนี้มันน่ารักอะมันลูกเล่นเยอะอะส่วนข้างบนตรงนี้ก็คือเป็น
ตู้หนึ่ง
ตู้นี่เอ้ยอันนี้
อ่า
อันนี้คือ
อันนี้เป็นแบบเก็บของเล็กๆน้อยๆก็สามารถดึงลงมาได้ เป็น fitting
เหมือนในครัวเลยอันเนี้ยเนาะ
อืมก็แบบไว้เก็บของได้อะไรอันนี้เป็นตัวล็อกอันนี้เฉยเอาออกได้ จัดของไม่ให้หล่น
อืมเป็นที่จัดของ
ก็เผื่อเดี๋ยวก็อาจจะมีบันไดหรือมีเก้าอี้อย่างเงี้ยให้ให้แบบอีกหน่อยให้เมตาโตสักหน่อยให้รู้เรื่องอ่ะค่อยค่อยว่ากันก็เก็บของได้อันนี้
อืม แล้วก็แขวนเสื้อผ้าได้ตรงนี้
อันนี้ก็เก็บเสื้อผ้าได้อีกอาจจะเป็นพวกเสื้อกันหนาวอะไรเงี้ยที่
อีกหนึ่งที่
ของเมตา
แล้วมีชั้นลิ้นชัก
โอ้เก็บได้เยอะมากแพมพรมแพมเพิร์สของ
โอ้ลิ้นชักคือใหญ่มากเลยอ่ะอันเนี้ย
ของที่ต้องใช้เนี่ยก็คือเพียงพอเลยนะรู้สึกว่า จากที่อยู่บ้านเก่ามาเนี่ยรู้สึกว่าพอเมตาได้ option อย่างเงี้ยคือ
ห้องเนี้ยคือ full option มากดูโล่งๆนะแต่ว่า
อืม
ทุกอย่างเป็นตู้ซ่อนหมดเลย ตู้ซ่อนเยอะมาก
เก็บของ
แล้วก็ไฟหัวเตียงมีไฟด้วยนะ คือถ้าตอนกลางคืนนะสวยมากเมื่อคืนลองมาเปิดดู อืม มีไฟ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตตรงหัวเตียงนะคะ ที่ชาร์จแบตตรงนี้ เป็นช่องลับ
อืมเดี๋ยวเพราะเราที่ต้องเว้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ใส่ผ้าม่านเดี๋ยวห้องนี้ใส่ผ้าม่านไปก็จะเปลี่ยน
อันนี้
mood ใส่ผ้าม่านติดวอลเปเปอร์ห้องนี้ก็จะเป็นแบบ
น่ารักน่ารัก
เป็น kids club kids club ของน้องเมเมตาเมลิต้า
ใช่ เราจะทำเป็นธีมสีชมพูเขียวเนาะแล้วก็แบบธรรมชาติน่ารักน่ารัก
อืม เนี่ยโยนโยนเหมือนสีพรมอ่ะโยน
คือเราโยนพรมไปแล้วตอนนี้เหลืออย่างอื่นเพราะอันนี้ห้องเพิ่งเสร็จแล้วเราก็ตื่นเต้นทำรีวิวเลย
อืม วอลวอลเปเปอร์สีแดงไหม
ไม่ ไม่ <laughs> เอาพอเถอะ <laughs> อันนี้เป็นแบบ mood น่ารักน่ารักเดี๋ยวตอนนี้กำลังเลือกลายวอลอยู่
ก็ไฟสว่างนะพอพอดูแล้วก็ mood ดีอ่ะอันนี้ก็เปลี่ยนสีได้หมดเลยนะอันนี้ถ้าเราเขาจะมีชาร์ตสีมาให้เลือกแต่ด้วยความที่เรา
อืม ใช่ตรงเนี้ย
เราเราชอบสีธีมธีมแถวๆนี้แหละก็เป็นไม้กับสีเขียวหน่อยนะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบเขียวก็เปลี่ยนเบาะได้นะอันนี้คือ
อืม เบสเขาจะเป็นสีเทาให้
เขาทำมาให้เลยแล้วเราก็ถ้าสมมติเบื่อก็คือสามารถหุ้มเบาะใหม่ได้เรื่อยๆด้วย
ไม่ไม่เสียตังค์เพิ่มด้วยนะเปลี่ยนสีอ่ะ
เหรอ
อืมเขาให้เลือกได้เพราะมันเป็นสั่งทำไง
อ๋อสีไม้ก็เปลี่ยนได้นะ
เอออันนี้พวกเนี้ย
สีไม้ก็คือมีหลายสีนะเนี่ย
เอออันเนี้ยเลือกเลือกเปลี่ยนได้หมดเลยนะเช่นแบบเอ้ยบานนี้เราชอบสีแดงอันนี้ชอบสีชมพูอะไรจริงๆเล่นได้หมดเลยนะแต่ว่า
ใช่
ไม่เอาเราชอบอย่างเงี้ยก็เอาสไตล์นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติใครแบบมีดีไซน์ชอบแบบเป็นธีมห้องสีน้ำเงินสีมีมีให้เลือกหลายอัน
มาพูดถึงงบห้องนี้หลายๆคนอยากรู้ว่าห้องเนี้ยงบเท่าไหร่
บ้าคุยอย่างเงี้ยเราทำ พูดจริงๆนะคุยมาหลายบริษัทเจ้าใหญ่ๆอะต่ำๆต้องมีสามสองถึงสาม
อืม สองถึงสามแสนแน่นอน
ใช่ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้นะยิ่งตัว
เราใช้แบบพวกฮาฟาเล่ด้วยทุกทุกอันเลย
นู่นนี่นั่น ถึงไหม ถึงไหม
ไม่ถึง เราเท่าไหร่เธอจำได้ปะ
บิน บินบินประมาณแสน ไม่ข้ามไม่ข้ามแสนห้า
เดี๋ยวเราเปิดเลย อุ้ยทุกคนให้ทายงบเท่าไหร่
ที่จำที่จำได้ว่าไม่ข้ามแสนห้า
งบคือหนึ่งแสนสามหมื่นหกร้อยทั้งหมดรวมไฟรวมบานพับ
อืม ได้แบบนี้เลยนะ ได้ได้ได้ฟังก์ชันตู้แบบนี้เลย
ใช่
เอาสามารถเอาคลิปนี้ไปคุยกับเฟอร์แอกว่าเอาแบบเนี้ย แต่ว่าการจัด layout อะไรก็ก็ไป adapt เอากับห้อง
แล้วเขาก็มีรับประกันด้วยเนาะ มีรับประกัน
รับประกันสองปีเลยเขาบอกว่าไฟเฟยอะไรเสียก็ทักไป
อืม มีรับประกันด้วยนะไฟอะไรเงี้ยเสียหรือข้อพับหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับไม้อะคือรับประกันหมดเลย คืออยากให้ทุกคนไปดูที่โรงงานเขาจริงๆ เพราะว่าลูกเล่นเยอะมากเลยตอนที่เราไปอะเมตาชอบมากเมตาแบบโอ้โหวิ่งทั่วเลยอะมีเตียงแบบสองชั้น
อืม
มีบันไดซ่อนมีอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม จริงๆนะก่อนก่อนตัดสินใจซื้ออันนี้ก็เป็นอีกอีกอีก
อืม
point หนึ่งที่ที่ผมกับเบนนะทำตลอดคือ พอเราจ่ายการทำห้องอะหลักแสนอะ
อืม
เราไม่ไม่กลัวเสียเวลาในการขับไปที่โรงงานเลยนะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากเห็นของจริงอะซึ่งซึ่ง feel ที่โรงงานที่เราไปดูอะตู้โชว์รูมอะดีจริง เพราะว่าเมตาแบบเอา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 คือแบบปีนเข้าทุกห้องคือเอาหมดทุกห้องเลย
อืม <laughs>
เด็กขวบกว่านะ
ใช่
ชอบคือเขาสามารถเขาวาง layout ให้เด็กชอบได้อะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเจ้าเนี้ยแหละ
พอไปดูที่โรงงานแล้วคือแบบอยากให้บ้านนี้มีสักสิบช่องอะ
เออเป็น
จะเอาหมดทุกตัวเลย <laughs> ที่ตัวโชว์อะ
เป็นเป็นห้องลูกเป็นห้องลูก แต่ห้องอื่นเรา final ไปแล้วไงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยห้องลูกเราอ่ะอันนี้แหละ
สวยมากใช่ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออคิดไม่ผิดที่เลือกเฟอร์แอกแล้วพอเขาติดตั้งจริงก็ประทับใจมาก
ใช่ ใครสนใจก็คือสอบถามไปในเพจเขาได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้นะ บ๊ายบาย